ซื้อเบรกไอ้นี่มาเบรกโลโก้แดง
มั่วแล้ว
มือสองหมื่น
ใช่หรือเปล่า
ถ้าเป็นกูทายกล่องแบบนี้นะน่าจะเป็น
อะไร
อะไรพี่
สี่พอร์ต
เฮ้ยใช่เปล่าเอาโจทย์มาให้พี่ๆสองคนเลยว่าตั้งชื่อให้หน่อย
ได้
ตั้งชื่อให้
นี่มันเป็นสีเหลือง
จบจบ
จบแล้ว
จบเลย
รถรถ โอเคครับสวัสดีครับผมวันนี้วาร์ปมาเรียบร้อยครับผมมาอยู่ที่ขอนแก่นนะครับมาอยู่ที่โรงกลึงสอจอเนี่ยเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศโอ้โหกระจก หนาเตอะเอ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างนี่
วันนี้อยู่กับใครบ้างครับนี่พี่แน่
พี่แน่
พี่แน่สายเยี่ยว
สวัสดีครับ
นี่ครับนี่สอจอเอ้าทำไมหัวมีสองสีครับเป็นสนิมละ
กิ้งก่า
กิ้งก่า
วันนี้มาทำอะไรนี่
วันนี้วันนี้คืออยากจะมาดูว่ารถผมเป็นไงบ้าง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
อ้าวโอเคครับงั้นก็ปิดคลิปเท่านี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับเออเกินเกิน
ทิ้งไปหมดแล้ว
เอา
เกะกะบ้าน
เอา เอาไหนพี่ชายทำกับน้องชายอย่างนี้
เรื่องจริงนะ
ใช่เหรอ
เอาแล้วแล้วไหนรถผมจอดอยู่ไหนนี่พี่จริงเหรออ๋อนี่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 
ไม่ทำอะไรเลย
แล้วแล้วคันนี้โอ้โห
คันนี้คันแพง น้าแดงสายสี่
ไทเทเนียม
ไทเทเนียม
โอ้โหนี่รถผมไปเครื่องก็ยังไม่ได้เอาอะไร
เออ
เลย
นี่เครื่องเครื่องมันอยู่นู่น
นะ ขอซ่องหน่อยขอซ่องหน่อย
แพ็คแล้ว รอทำอยู่
แพ็คแล้วอ๋อนี่เครื่องผม
นี่ยิงสายด้วย
โคตรเลี่ยม
อันนี้อันนี้พี่แบงค์ยิงให้
เยี่ยมจัด
นี่พี่แบงค์บอกว่า เออต้องล้างหรือเปล่า
เดี๋ยวรอเก็บอีกรอบใช่ไหมพี่
เขาบอกว่าประกอบประกอบนี่ลื่นเตอะ
ลื่นเตอะ
ลื่นเตอะลื่นเตอะลื่นเตอะ
หมุนฟรี
นี่นี่แล้วก็วันนี้จะเอาชุดสีมานี่ใช่ไหม
ใช่วันนี้ผมเอาชุดสีมา
ไหนไหน
นี่นี่มาดูล้อหน้าว่าลื่นหรือเปล่า
ไหน
อันนี้คือ เดี๋ยวกำเบรกให้ดูก่อนกำเบรกคือใช้ได้ปกตินะเห็นไหม
อ่านี่เบรกปกติอ่ะ
ดิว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 
พี่ต้องใส่หล่อลื่นแน่ๆเลย
ดิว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 
ฉีดหล่อลื่นหรือเปล่ายังไม่หยุด
เลื่อนไหม
โอ้ลื่นปื๊ดอ่ะ
มันต้องอย่างนี้แหละรถพวกเรามันต้องเลื่อนๆอย่างนี้แหละ
มา สุด
เราไล่หมดเดี๋ยวน็อตใกล้เสร็จแล้ว
น็อตของผมก็น็อตของพี่ทั้งคันเลยนะ
ใช่เพราะว่ารอรอเสาไฟมา
อ๋อรอ
ไฟแม่งไม่มาแล้วที
เครื่องโอ้เห็นครับเห็นครับ ก็คือเครื่องนี้เดี๋ยวรอไฟเข้าแล้วก็ทำงานได้เลย
ได้
ได้พวกของพวกอะไรมา
โอเควันนี้วันนี้ผมได้พอดีเบรกเบรกมาถึงพอดีเอา
แบงค์มันมันมันซื้อเบรกไอ้นี่มา เบรกโลโก้แดง
มั่วแล้ว
มือสองหมื่น
ใช่หรือเปล่าเจ้าของยังไม่ได้ดูเลย
ดำเตอร์
ไม่ใช่
อันนี้ฐานดำเฮ้ยอันนี้กล่องแปลกๆว่ะ
อันนี้กล่องอะไรพี่
ฐานดำ
เฮ้ย
ถ้าให้กูทายกล่องแบบนี้นะน่าจะเป็น
อะไร
อะไรพี่
สี่ pot
เฮ้ยใช่เปล่า
ใช่
เลย
มันเขียนว่าสี่ pot
จบแล้วโอ้จบละ
อันนี้สี่ pot ซิ่งนี่หว่า
สี่ pot ซิ่ง
เยดโด
ดูหมดแล้วหมดแล้ว
อันนี้
ไม่มี
หมดแล้วนะกระปุก
มีแค่นี้กระปุกกระปุกนี่เปิดดูเลย
มีขามาด้วย
อ๋ออันนี้ขาอันนี้ขา ซี เอ็น ซี
ใช่ใช่พี่
ตรงรุ่นป่ะนี่
ตรงรุ่นเนี่ยเยสปั๊ม
ว้าว
ไอ้เฟรม
ต้องอยู่แล้ว
เยสสี่
ดำ
สวยว่ะสี่ pot
เพราะว่าผมผมอยากไล่ข้างล่างดำไง
เย้ข้างล่างดำเอาล้อดำป่ะนี่
ล้อดำด้วย
เฮ้ยล้อพี่มีล้อสตองอยู่
มันแน่นี่ไงใส่
ล้อสตองกูเอามาให้เลยดูเลย
นี่นี่นี่เอาผมใส่เสื้อใส่เสื้อหน่อยนี่ไงโอ้โห
เยสสตองครับได้โปรดเข้าด้วยครับ
ตอนต้องเข้าแล้วได้เสื้อ
เอสตองเอสตอง
เออเอสตอง
เรียกสตองสตองอะไรมึงเนี่ย
อันนี้สี่ pot สีดำกว่าจะหาได้
สวยมาก
คือส่วนใหญ่จะมีสีเทา
สวยมากเลย
ผมเจอ
สวยมากเลย
อ่ะแล้ววันนี้วันนี้วันนี้เอาไปไหนอ่ะโอ้โหมีของโชว์ด้วย
สตองอันนี้ทำช่วงล่างดำเหรอ
ใช่ผมอยากได้ช่วงล่างคือสีดำ
ไม่แล้วมึงจะทำสีอะไรข้างล่าง
ก็ข้างล่างก็ดำหมดเลยไง
อ๋อทำสีดำนี่
ดำหมดเลยถึงได้เอาปั๊มดำ
เลย ล้อเอสตองนี่เอสตอง
เอสตอง
ที่นี่ที่นี่เราใช้แต่อะไรพี่
เอสตองแล้วประกับเอาไงไม่ใส่เหรอ
ประกับยังหาไม่ได้พี่
ประกับต้องประกับ
รออยู่
อาร์ เอ็ม
มีพวกขายอยู่ สองพัน ต้องเบิกใหม่
มีใช่ไหม
งานเทียบเนียนกิ๊บเหมือน
เบิกสองพันหนึ่งเหรอ
ใช่
เอ ไอ มัน
ของเทียบไง
อ๋อ
ถ้าของแท้ก็นั่นแหละหมื่นกว่า
แท้เป็นหมื่น อาร์ เอ็ม
เฮ้ยเราต้องใส่ของแท้ในบ้านเราอ่ะ
กูใส่อยู่นะทุกคัน อาร์ เอ็ม กูแท้หมด
เออผมก็ผมก็ต้องใส่เดี๋ยวผมรอยส้มๆมาผมก็ใส่
คันนั้นคันนั้นก็แท้
โจทย์โจทย์ของผมก็คือเอาชุดสีมาให้พี่ๆดู
นานานา
เดี๋ยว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 
ไม่ใช่
เดี๋ยวอันนี้ค้อนยูอะไรเนี่ย
อันนี้เขาเรียกค้อนเอ่อซูเปอร์ลีน
นี่เหรอโหเอาไว้ทำอะไรพี่ทำไมมัน
ตีเฮียเฟรม
แตกวะ
ไม่แตก
แข็งโป๊ก
เวลาเราตีเนี่ยมันจะไม่กัดชิ้นงาน
อ๋อ
เหล็กหรือว่าอลูมิเนียมหรืออะไรก็ตามเราตีมันจะ
มันก็ไม่กัดอยู่แล้วมันมีฟัน
อ่ะ
ลองกัดตีมึงไหม ไอ้หน้าหมอ
นี่วันนี้ผมเอาชุดสีมาแล้วผมเอาโจทย์มาให้พี่ๆสองคนเลยว่าตั้งชื่อให้หน่อย
ได้
ตั้งชื่อให้
นี่มันเป็นสีเหลือง
อ่ะ
อันนี้อันนี้อันนี้มันเป็นสีพ่นใช่ไหม
มันเป็นงานเทียบ
งานทำใช่ปะ
งานทำงาน เอ บี เอส
แต่ว่ากาบกาบอะแท้เฟรมแท้แต่ว่าเอาไปทำ
เทเหรอไม่น่าเท
แล้วมันอันนี้ต้องตัดออกกันนะ
อ่ะอันนี้มันคืออะไรผมยังไม่รู้เลย
ต้องตัดออกใส่ไฟหน้า
เอามันมาไงวะ
อันนี้อันนี้ของของเทียบของเทียบ
ของเทียบ
ใช่
อันนี้มันเพราะขึ้นรูปมั้งใช่ไหมเขาเลย
เฮ้ยพี่มันเหลืองมันเหลืองทั้งคันเลยนี่หว่านี่
เอาเหลืองเลยเนี่ยเหลือง
มันเหลืองทั้งคันเลยนี่
น้องกล้วยไข่
กล้วยไข่โอ้โหน่ารักเกินนะพี่
น่าเกิน
กล้วยไข่นี่เหมือนผู้หญิงเลย เอาเอาให้มันดูแมนแมนผู้ชาย
มึงมึงเช็ดมา
แป้งแป้ง
มึงทาแป้งมา
เขาเขาต้องทาแป้ง
เอ้าทำไม
เอาเวลาห่อไม่งั้นมันมันจะทำให้ลื่นอ่ะเวลาขนอ่ะ
ไม่ไม่เป็นรอย
ใช่เวลามันจะไม่เสียสีครับ
ต้องทาแป้ง
เขาทาแป้งมา
ไอ้เหี้ยแม่ง
สติกเกอร์ลายเดียว
แต่แต่สติกเกอร์เขาติดมาแล้ว
น้องอะไรน้องเหลืองจิมิโกะ
โอ้เดี๋ยวอันนั้นอันนั้นก็รู้สึกเจอจะเริ่มสิบแปดบวก
เหลืองอ๋อยเหลืองอ๋อยเหลืองอ๋อย
เออ
หืม
เออไอ้เหี้ยเหลืองอ๋อย
เหลืองอ๋อยเหรอ
เหลืองอ๋อยเขียวอี
เขียวอี
แล้วก็ส้มๆที่เกมไปฟันมา
เฮ้ยเดี๋ยว แกม หัก
แอบไปซอยนรกมาแล้วแล้วเด็กมันชื่อน้องส้มส้ม
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้โหจบละจบละ
ใช่หยอกหยอกน้อง
กูไม่หยอก มันไปจริง
ไม่มีโอ้พี่ชาย
เข้ามึงเข้าแก๊งไอ้เบลเพชรเกษมมา
โอ้พี่ชาย นี่น้องไงสรุปอ๋อเหลืองเหลืองอ๋อยใช้ได้นะพี่
เหลืองอ๋อย
เหลืองอ๋อยน้องเขียวอีเฮียโอ้โห
เหลืองอ๋อยว่ะไม่เท่
เนี่ยได้อยู่นี่
ความความแข็งแรงพอได้ไหมพี่ ความหนาความอะไรมัน
ใช้ได้ใช้ได้มันใช้ได้แหละ
ได้เนาะ
มันไม่ได้เป็นไรอ่ะมันใช้ได้อยู่แล้ว
ขอแค่กิฟข้างหลังไม่แตกก็พอแล้ว
ก็แต่แต่แต่กลัวอย่างเดียวคือเขาบอกว่า
กูต้องแต่งเยอะจัดเลยว่ะเพราะมันมาไม่ค่อยไอ้นี่
อืมอืมนั่นแหละเพราะ ชุดชุดเตรียมชุดเอ้ยชุดเทียมอะผมกลัวอย่างเดียวเวลาประกอบมันจะไม่ค่อยสนิท
คิดว่ายังไงก็ไม่สนิท
คิดว่า
แต่จะทำให้ได้ดีที่สุด
โอเคครับ
ครับ
บอกเลยอยู่ในมือสจนี่ยังไงก็จบงานงานนี้ไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
จบจบ
จบละ
จบเลย
รถรถจบละรถจบละ
แดง
เกือบละเกือบละระเบิด
ตกใจ
เต็มเต็มเต็มเลยชัดเมื่อกี้ กระจาย
เว้ยตกใจนะแม่งไอ้เหี้ยเอ้ยนึกว่าอะไรระเบิด
โอ้